พาทุกคนมาเล่นเรือกันนะคะ
ไหนขอดูเรือหน่อยครับเป็นเรืออะไรโอ้โหเรือแบบนี้เหรอนี่เหรอ เอาไม่ทันไรไปลงปล่อยลงเรือเลยแล้วสาธิตเล่นเลยนะ
ป๊าป๊าปล่อย หนูกลัวจระเข้ หนูกลัวจระเข้
เอาเลย เรือไปแล้ว ดันไปอย่างเดียวอย่าเลี้ยวดิดันหน้า ได้ครับ ดันหน้าอย่างเดียวครับ อย่าไปเลี้ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวครับ ดันหน้าอย่างเดียวครับ ไอ้นี่มือไม่ต้องเลี้ยวเอา ดันหน้าอย่าให้มันเลี้ยวดิเอาวนไปวนมาอย่างนี้
ทำให้มันตรงหน่อย
เอา บ๊ายบายครับ
นี่แบบ
หมุนใหญ่ กดไปเลย ไปนู่นแล้วครับไปนู่นเอาปลดไป
แล้วทำยังไงให้มันกลับ
มันกลับล็อกวนไปเลยกดไป
หนูกลัวมันไปทางนู้นน่ะ
ไม่ต้องกลัวเล่นไปต่อแล้ว